โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้าง Index นะครับให้กับตารางนะครับ การสร้าง Index นี้ก็เหมือนกับการสร้างสารบัญในหนังสือนะครับ เวลาเราค้นหาหัวข้อต่างๆ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ในฐานข้อมูลเหมือนกันเนาะ ถ้าเราต้องการจะเขียนโปรแกรมเพื่อค้นหาข้อมูลเนี่ยก็ต้องมี Index ให้เขานะครับ เขาจะได้ค้นหาได้รวดเร็วขึ้น โอเค ทีนี้ก็ผมจะสอนวิธีการสร้าง Index ให้กับตาราง Product นะครับ ให้คลิกขวาแล้วเลือก Design ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้มันมี primary key 2 อันเนาะ ให้เราลองคลิกขวาตรงนี้นะครับ ตรงหัวคอลัมน์ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ index แล้วก็ key เราจะพบว่าตอนนี้มี pk product อยู่ตอนนี้คืออะไรนะครับ ก็คือ primary key นั่นเอง จะสังเกตตรงไหนครับ ตรง type เนี่ยนะ type เป็น primary key ตรง is unique นะ เป็น yes แปลว่าค่านี้จะไม่มีการซ้ำกันเนาะ เราสามารถที่จะไปเพิ่มตรงนี้ได้นะครับเนี่ย ตรงคอลัมน์ name เนี่ยนะ กดตรงจุด 3 จุด เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีให้เพิ่มตรงนี้ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับค่าเดิมนะ ผมจะสร้างใหม่ การจะสร้างใหม่ก็ต้องพิจารณาว่าเราจะสร้างให้กับคอลัมน์อะไรบ้างนะ อย่างในตัวอย่างโปรแกรมผมก็จะให้ทำการ search นะ product barcode ได้นะครับ search ค้นหาชื่อสินค้าได้ ค้นหาจากหมวดหมู่สินค้าได้เป็นต้น ผมก็จะทำ index ให้กับคอลัมน์เหล่านี้เนาะ ให้เราทำการกด add นะ ตรงนี้ จากนั้นก็ตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยนะ identity ตรงนี้ ผมตั้งชื่อว่า product แล้วก็ underscore search index ต่อไปก็ให้มาเลือกคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราจะ search จากอะไรบ้างก็พิจารณาเพิ่มเข้ามาเนาะผมจะเลือกเป็น product barcode นะครับ จากนั้นก็จะเป็น product name นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น category name แล้วก็เราจะค้นหาตัวไหนก็เพิ่มเข้ามาเนาะ unit of measure ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของโน้ตนะครับ ถ้าเราไม่มีข้อมูลก็ไม่ควรจะไปเพิ่ม index นะครับ บางทีการมีข้อมูล null นี่ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับการเพิ่ม index นะครับ ก็ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ product barcode product name category name แล้วก็ unit of measure นะครับ กดโอเค ตรง is unique ตรงนี้ตอบเป็น no นะครับ เพราะว่าค่าเหล่านี้ index ตัวนี้ผมจะใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลอย่างเดียวเนาะ ก็กด close ไปนะครับ จากนั้นลอง save ดูนะ save โอเค ทีนี้เราจะมาดูอีกนิดนึงนะครับสำหรับ product barcode ตรงนี้ ผมจะเพิ่ม index ให้เขาเฉพาะอันเนาะ เข้าไปตรง index key อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ ผมจะ add มาใหม่นะสำหรับเป็น product barcode ตรง is unique ก็จะกำหนดเป็น yes นะครับ แล้วตรงคอลัมน์ตรงนี้ก็ไปเลือก product barcode แบบนี้นะ จากนั้นไปแก้ไขนิดนึงตรง search ตรงนี้ มาดูว่ามันจะ ตรงนี้มี product barcode เพิ่มเข้ามาเนาะก็ลองดูก่อนนะครับว่าประมาณนี้ก่อน โค้ดเข้าไปนะครับ save โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ ก็ให้พิจารณาเอานะครับว่าจะเพิ่ม Index ให้กับคอลัมน์ไหนบ้างเนาะ เราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้ตลอดนะตรงนี้นะผมจะแก้ไขให้ดูนะตรง product barcode ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการลบออกก็กด delete เนาะตรง product search index ถ้าเราต้องการลบออกก็ delete ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การสร้าง index สำหรับการ search ข้อมูลให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ product barcode ตรงนี้ถ้าค่าไม่เป็น unique นี่จะนำไปเชื่อมความสัมพันธ์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยมีความจำเป็นต้องเพิ่ม index ให้กับเขามาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ is unique เท่ากับ yes ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่เพิ่มเข้ามานี่เวลาไปเชื่อมกับตารางเซลล์เนี่ยเขาจะไม่ยอมเนาะเวลาที่มีการสร้างความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ล่วงหน้านะครับบางท่านบอกว่านำไปจอยกันนำไปเชื่อมกับตารางอื่นแล้ว SQL Server ไม่ยอม เพราะว่าเราลืมกำหนด index นะครับ แล้วก็ unique ตรงนี้ด้วยเนาะคือค่าที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองเนาะโอเค กด close แล้วก็ save นะครับ โอเคครับสำหรับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ